สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ สวัสดี เอฟ ซี ต้าแมคโครเสมิงทุกท่านนะครับผม เจอกันอีกแล้วครับกับต้าแมคโครเสมิงนะครับผม บรรยากาศตอนเย็นยามเย็นเนาะอากาศดีๆนะครับ มาชมรถขุดนะครับ โกเบ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับกับ ชั่วโมงการทำงานที่ แปดพัน ชั่วโมงนะครับกับทีมงานชอรุ่งโรจน์นะครับผม ขับโดยอาจารย์เอครับหรือพี่เอของเรานะครับมามาดู ล้มต้นกระถินใหญ่ครับพี่น้องนะครับงานเคลียริ่งตีป่านะครับรอบบ่อพักน้ำนะครับ ใกล้สุดทางแล้วครับเหลืออีกประมาณสี่สิบเมตรนะครับถึง มาดูอาจารย์เอล้มต้นกระถินครับ ตียาวมานะครับบรรยากาศยามเย็นครับอากาศดีๆนะครับ ชมรถขุดนะครับ อยู่กับต้าแมคโครเสมิงนะครับผมเอา พี่น้องไม่ต้องแปลกใจนะนะครับคันนี้นะครับ ทำมาใหม่ทั้งชุดครับบุ้งกีนะครับเงียบกริบนะครับเงียบกริบใช้คำว่าเงียบกริบนะครับผม จากบุ้งกี ดังๆนะครับ หลวมๆนะครับจากงานที่แล้วงานทุบปล่องปูนนะครับ เถ้าแก่จัดหนักครับทำใหม่เลยนะครับ จัดชุดใหญ่ เอาล้มแล้วโอ้ เรียบร้อยครับ ขวางหน้าขวางตานะครับล้มให้หมดนะครับ จัดไปครับพี่เอ๋ เงียบกริบครับถือว่า ถูกใจคนขับครับแบบนี้นะครับเสียงไม่ดังนะครับเนาะขับทำงานสบายนะครับยิ่งเป็นงานเคลียริ่งนะครับเนาะ ถ้าบุ้งกีหลวมๆเนี่ยทำงานยากเลยนะครับ นี่ ถูกใจพี่เอครับฟันใหม่ด้วยนะครับฟันใหม่ทำใหม่ทั้งชุดครับบุ้งกีนะครับ เงียบแล้วนะครับ ลุยยาวๆครับงัดงัดขึ้นมา ไป ทำงานละเอียดมากครับพี่เอนี่ ยาวๆไปครับงานละเอียดมากโล่ง งานฝีมือครับถือว่าฝีมือนะครับพี่เอของเรานะครับ ดูกันยาวๆครับพี่น้องด้านข้างก็เป็นคลองเนาะ คลองคลองนะครับต้นโกงกางนะครับเต็มหมดเลยนะครับนี่ เดี๋ยวไปสู้กับต้นกระถินอีกรอบนึงครับพี่น้องอาจารย์เองัดงัดสู้นะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยลมมันแรงครับพี่น้องนะครับเสียงอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ กับร้อยสี่นะครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม เดินหน้าลุยต่อ ลุยกันไปยาวครับใกล้ถึงเส้นชัยแล้วพี่น้อง โอ้ได้บุงกีใหม่เนี่ยคนขับเนี่ย บอกว่าถูกใจอย่างแรงครับพี่เอ๋คุยให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยทำงานสบายมากไม่ต้องเครียดแล้ววะเนี่ยทำงาน สบายๆขับ ตากแอร์เย็นๆนะครับทำงานไปมีความสุขครับอาจารย์เอ๋บอกได้บุงกีใหม่เนี่ยนะครับ ได้สลักใหม่ทำใหม่เนาะ ยาวๆครับยาวๆ กวาด ชั่วโมงการทำงานตอนนี้ก็ แปดพัน ชั่วโมงนะครับ แปดพัน ชั่วโมงแล้วเนาะนะครับ คันนี้นะครับ ถือว่าถ้าดูโดยรวมนะครับก็ถือว่า สภาพยังดีครับพี่น้องเพราะว่ารถน้ำเค็มเนาะนะครับได้ แปดพัน ชั่วโมงก็สุดๆแล้วครับพี่น้องนะครับ อยู่กับน้ำเค็มครับนี่ก็น้ำเค็มนะครับเนาะสนิมนะขึ้นเร็วมากพี่น้องนะครับก็ถือว่าสภาพยังดีครับ แปดพัน ชั่วโมงแล้วนะครับ แหวกแหวกแหวก อีกนิดเดียวครับถึงแล้วนะครับอีกนิดเดียวนะครับ เดินหน้าลุยต่อครับเดินไปเรื่อยลุยต่อนะครับลุยไป แหวกกระจุยครับวันนี้กระจายนะครับ เจอแมคโครเข้าไปเดี๋ยวเตียนหมดครับพี่น้องนะครับโล่งหมดเลยนะครับ แมคโครนี่สารพัดประโยชน์จริงนะครับ คนขับก็บอกเลยว่าฝีมือครับละเอียดมากนะครับการทำงานนะครับเอของเราเนาะ นี่ควัดควัดควัดไปแล้วนะครับ ยาวๆครับพี่น้อง ไกลมากไม่ได้ครับอันตรายครับไม่มีกล้องหลังนะพี่น้องนะครับต้องอยู่ห่างจากรถแมคโครนิดนึงนะครับพี่น้องนะครับ เตรียมตัววิ่งด้วยนะครับพอสวิงมานะครับเพราะว่าเขาไม่เห็นท้ายเนาะนะครับ นี่ครับสนใจติดต่องานเนาะสุราษฎร์ธานีของเรางานนากุ้งนะครับผม ก็ทีมงานชอรุ่งโรจน์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สองนะครับสาม หก ศูนย์ สามนะครับสนใจติดต่องานนะครับงานเคลียร์งานขุดบ่อนากุ้งนะครับตีปลา ขุดยกล่องนะครับขุดสระนะครับ งานรื้องานถอนนะครับ จัดให้ตลอดครับนี่ สนใจได้ครับพี่น้องติดต่อได้นะครับผม อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับเขตกาญจนดิษฐ์นะครับ นี่ ยาวๆไปครับพี่เอ เริ่มไม่ยากแล้วครับผมนะครับเริ่มไม่ยากแล้วเมื่อเช้านี่ตอนคิดแรกๆนะครับต้นกฐินนะครับต้นกฐินเล็กๆนะพี่น้องเนาะเต็มหมดนะครับลำบากนะครับพอมานี่ก็เริ่มเป็นต้นไม้กฐินใหญ่ๆแล้วเนาะ นะครับ ไม่รกไม่ค่อยรกเท่าไหร่ครับพี่น้องนะครับไม่เหมือนเมื่อเช้านะครับ พี่เอก็อยู่กับเราสองวันแล้วเนาะวันที่สองวันนี้นะครับ จะยาวไปครับพี่น้องนะครับ เอาจนถึงเส้นชัยครับพี่น้องนะครับอยู่กันนะครับอยู่กันยาวนิดเดียวครับ ลมระเนระนาดครับแป๊บเดียวโล่งโล่งหมดครับพี่น้อง เสียงเดียวลมมันแรงนิดๆนะครับลมแรงนะครับ ทีมงานอยู่ครบครับวันนี้ โอ้โห ฝั่งด้านนี้ก็เป็นคลองเนาะ นะครับคลองนะครับคลองน้ำทะเลขึ้นนะนะครับคลองนะครับ เอาไว้ชาวบ้านหาปูหาปลากันนะครับจับปูดำกันนะครับฝั่งนี้ปูดำค่อนข้างเยอะนะครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นฟาร์มนะครับเขตฟาร์มเนาะ โอ้ เอาละครับ ใกล้จะเลิกงานแรงรถนี่เพิ่มมาทันทีครับพี่น้องนะครับ ใกล้เลิกงานแล้วครับพี่น้องห้าโมงก็เลิกแล้วเนาะนะครับ ก็จะเสร็จทันพอดีนะครับพี่น้องอ๋อพอดีครับพี่น้องกับห้าโมงนะครับงานนะครับ อาจจะเสร็จพอดีครับห้าโมงนะครับเหลืออีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ไปจนถึงจุดจุดอันตรายนะครับเนาะจุดอันตรายนะครับเนาะ โอ้ แป๊บเดียวครับพี่เอของเราเนาะนะครับแป๊บเดียวนะครับ เหลืออีกประมาณสิบกว่าเมตรครับพี่น้องก็ถึงเส้นชัยแล้วเนาะนะครับ ก็จะแล้วเสร็จนะครับพี่เอของเรานะครับ บรรยากาศดีๆสบายๆนะครับวันนี้สบายมากอากาศเย็นสบายนะครับตอนเย็นมานะครับสบาย ถือว่าค่อนข้างสบายอากาศ แต่ลมค่อนข้างจะแรงนิดๆนะครับ ซัดเป็นซัดเลย ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอดใจรออีกนิดเดียวครับพี่น้องนะครับเห็นจุดสำคัญแล้วนะครับถึงจุดสำคัญเนาะ ตีป่าเคลียริ่งมาเพื่อสิ่งนี้ครับพี่น้องนะครับ ตีไกลเป็นกับกิโลนะครับพี่น้องนะครับเพื่อสิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นกันว่าทำไมถึงตีป่ามาถึงจุดนี้นะครับ นี่ อีกนิดเดียวครับรอชมด้วยกันนะครับ สุดๆครับพี่เอของเรา จะยาวไปครับพี่ อีกนิดเดียวครับ ถึงแล้ว พี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบต้าแมคโครสเมืองนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจด้วยเด้อนะครับเพจต้าแมคโครสเมือง Truck and Excavator นะครับผมหรือจะเป็นช่อง YouTube ต้าแมคโครสเมืองนะครับ TikTok ต้าแมคโครสเมืองนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับคอมเมนต์นะครับได้เลยนะพี่น้องนะครับได้เลยนะครับ งานภาคใต้ครับ รถขุดสายใต้เนาะนะครับ โอ้ขึ้นมาแล้วหนู เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับจะเห็นจากพี่เอเนาะใช้ครึ่งมุงขีใช้ครึ่งหนึ่งเนาะงัดนะครับ ไม่ใช้เต็มนะครับถ้าใช้เต็มจะแรงต้านเนาะนะครับพี่เอบอกนะ นะครับงัดครึ่งหนึ่งนะครับงัดด้านข้างนะครับ นี่ใกล้แล้วครับใกล้แล้วนะครับใกล้จุดสำคัญแล้วนะครับพี่น้องอีกนิดเดียวครับพี่น้องไม่ถึงห้านาทีนะครับ ตรงทางขึ้นนะครับ บุคคลภายนอกเข้าเนาะนะครับถึงตรงนี้พี่น้องนะครับเป็นทางขึ้นนะครับเนาะ มาหาปูหาปลานะครับเหตุผลที่ว่าต้องเคลียร์ลิงเนาะนะครับ ขึ้นมาตามคลองนะครับเนาะนะครับถึงแล้วพี่น้องนะครับ อันนี้ก็คือ การคนภายนอกเข้าฟาร์มเนาะนะครับนี่เดี๋ยว เดี๋ยวบอกพี่เอก่อนครับ เนี่ยครับพี่เอถึงแล้วครับพี่อ่า นะครับ คุยกับพี่เอแล้วครับได้แล้วครับพี่น้อง ปิดครับปิดทางครับ ปิดทางขึ้นนะพี่น้อง นี่ปิด ทีนี้ก็เอาเรือขึ้นมาไม่ได้แล้วพี่น้อง <laughs> ปิดนะครับ ทีนี้เคลียร์ลิงเราก็จะเห็นเนาะบัดเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับเวลาบุคคลภายนอกเข้ามาฟาร์มนะครับเนาะกลางค่ำคืนอันนี้มีเวรยามดูแล เอา เอาไม้ทับครับล้มทับให้เกลี้ยงครับทางขึ้น ล้มปิดให้หมดครับบัดเนี่ย ปิดปิดปิด ปิดให้หมดครับ ปิดให้หมด นะครับไม่ให้มีทางขึ้นนะพี่น้อง นี่ ปิดแล้วบัดเนี่ย ปิดให้หมด ล้มขวางหมดครับพี่น้องนะครับ
นี่บอกว่าตรงนี้มันเข้าไม่ได้มันต้องดูเรา เราดูเราเดี๋ยวมันเข้า
แต่ว่าเข้าก็ไม่เป็นไรเราเห็นได้มาเลยได้เอเรามาเลยเรากินแล้วมาตรงนี้ไปเลย ปิดตรงนี้ด้วยครับพี่น้องนะครับปิดตรงนี้นะครับปิดอีกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวให้พี่เอจัดการนะพี่น้อง โอ้ ชัดเจนแน่นอนครับ โอ้ เสร็จเรียบร้อยครับเสร็จหมดทุกอย่างแล้วพี่น้องนะครับเสร็จแล้วนะครับ พี่เอของเราจัดให้การให้หมดเนาะเคลียร์ริ่งสะอาดมากเลยพี่น้องทีนี้ก็ น่าจะไม่มีบุคคลภายนอกเข้ามาอีกนะพี่น้องเนาะนะครับมาจนถึงเส้นแล้วนะครับ นี่ปิดทางให้หมดแล้วครับพี่น้องนะครับปิดนะครับนี่คือสาเหตุที่ว่าต้องตีป่าเคลียร์ริ่งเข้ามานะครับ เอา ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ต้าแมคโครสเมืองด้วยนะครับ Excavator นะครับผมกับทีมงานชอรุ่งโรจน์นะครับติดต่อ งานนะครับ เรียกใช้ได้เลยครับพี่น้องนะครับเบอร์โทรบอกไปแล้วนะนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเนี่ย